สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาเอาของไปร่วมใจกันพี่น้องนะครับผมช่วยภัยน้ำท่วมของตัวนี้จะไปกระจายทั่วประเทศเลยนะครับพี่น้องของตัวนี้สิไปกระจายทั่วประเทศเลยนะครับพี่น้องจาก เอฟ ซี จาก โตเกียวมิวสิกด้วยแล้วก็รวมใจกันนะครับผมของเยอะมากรถสิบล้อคันหนึ่ง เดี๋ยวก็จะขนของขึ้นรถ
อันนี้จะเป็นผ้าอนามัยครับผมผ้าอนามัยพวก อันนี้ ของของผู้ใหญ่ไหมนี่โกกี
แบบแบบสวมของผู้ใหญ่แบบของผู้สูงอายุก็มีแบบว่าแบบแบบสวมนี่ของเด็ก
อันนี้แบบผู้ใหญ่ อันนี้ของเด็กอันนี้ก็ของ
อันนี้ของผู้หญิง
หัวเห็นกุญแจไปละ
หญิงแล้วก็ อาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปครับผม
ส่วนมากเขาบอกว่าเขาจะขาดแคลนพวกเอ่อนี่แหละของใช้อุปโภคบริโภคส่วนน้ำดื่มมาเยอะแล้วแล้วมันก็หนักด้วยก็เลยคิดว่าน่าจะบ่ได้ออกไป
อันนี้ยา
มีข้าวสารมีอาหารแห้งมียาด้วย
ยานี่สำคัญเลย
มียาสามัญนู่นนี่นั่นเออ
นี่
อันนี้น่าจะปัจจัยสี่
นี่
พวกยา
ใช่
มียาด้วย
ที่เพิงนี่ตีนเปื่อยอย่างพวกอันนี้เนาะไอ้เนาะ
แม่น อันนี้อันนี้คุณ
เออมียากันยุงด้วยใช่ไหม
คุณหมอเขาอันนี้
อันนี้เป็น
ยากันยุงไหม
มีแพมเพิร์สด้วย
มียาอะไรอ่ะ
ใช่
เป็นกองเป็นชุดเลยบ่
อันนี้อันนี้ไอ้ก๊อตเทปครับ
อ๋อก็
อ๋อว่า
ก๊อตเทปแผล
เทปนึกว่ายากันยุง
ผ้าก๊อซสำเร็จรูป
ไหม
โอ้ยสองโทษที
อันนี้โซฟีแบบกระชับนะคะ
หนูอยากใส่จังเลยค่ะ
ใครใครที่เมน
โกกีเป็นเพิ่งหายใส่ไม่ได้นะ
เพิ่งหาย
ประจำปี
เกือบฉัน โอ้ยพี่แซมอย่ายกของหนักมดลูกจะหย่อน
อันนี้มาม่าค่ะ
อันนี้เองนี่ครับผม
อุ้ยน่ารักมาก
กำลังเก็บครับผม
เอาอันนี้ออกเราจะเอารถยาวเลย เอารถตู้รถตู้ออกไหม
โอ้ยเอาละมาเทียบ ที่วันที่วัน
พี่ตัว พี่ตัวเอารถตู้ออก
ครับเดินทางแล้ววันนี้
อันนี้กระจายทั่วประเทศคือไม่ได้ไปที่ไหนที่หนึ่งคือไปส่วนกลาง ส่วนกลางแล้วเขาจะจัดสรรเอง
ร้อยยี่สิบโล ยังเหลืออีกรถ ตู้หนึ่งครับผม ราคารถ ฟอร์ดคันนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำครับผม น้ำดื่มนะครับที่ พี่ๆแม่ๆที่เพิ่นบริจาคซอยนะครับเนาะมีรถแห่นี่เอาไปน้ำครับ ที่แรกคุณว่าจะ ว่าเอาน้ำ ก็เลยว่า อ่าเอาไปเนี่ยเสียดายครับผม หาเดียบัวไม่กินนะครับ
เดี๋ยวก็จัดก็ได้โอเคเหรอพี่
น้ำ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรถสองรถ มันเหลือเหลืออยู่หรอก
เหลืออีกเหลืออีกสองรถครับพี่น้อง เหลือคันนี้แล้วก็ คันนี้ครับผม คันที่สองครับผม
เอาขึ้นไปดอกมา
ไป ยากตรงไหน
จะดีใส่หมวกนั่นนะมันแดด
ขั้นที่สองครับ สู้ให้นี่พูดน้อยๆนี่
เบาๆไปเลย
เดี๋ยวผมจะถ่ายแป๊บหนึ่งเด้อครับ
ทำไม
เราก็จะได้ค้น
เขาเป็นผู้ชาย
ครับผม ขั้นที่สองครับผม
หมดลูกอ่ะนี่ตัด แงน ประโยชน์เลย
พ่อเครื่องแล้วครับพี่น้อง ขั้นที่สอง ขั้นที่สองกับสีเครื่องแล้วครับสีเครื่องรถแล้ว แล้วขั้นนี้กับที่ที่บ้านไหนจะไกลเครื่องนี้ครับผมเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่ง
เดี๋ยวคือทางเด้อ เอาเครื่องอะไรสวนเข้าไปไหน
นี่
เอาหรอ
น้องขั้นที่สอง
ไม่นอกไปใช่ล่ะ
เต็มเอียดครับผม
ของของแท้เขาอ่ะ
ผู้เจ้าเกือบล้น
ครับผม
พี่ช่วยรับของพี่ก็ได้
ของพี่ใหญ่นะ
ของพี่ใหญ่
โอ้ยเสียอายุไปไงบด
ของพี่ใหญ่นะ
อ๋อหลายแห่งพี่น้อง ไกลเครื่องเนี่ยครับผม ไกลเครื่องเนี่ยนั่นครับผม
นี่ก็นี่เขา อุ้ยขั้นนี้เต็มอันเนี้ยชีเบิร์ดล่ะ
ฝากแชร์ด้วยนะคะ
เสือกีฬานี่เจ้าเดียว
ไม้คนละมือค่ะ
ว่าว่าว่าสุดคนยังไม่แห้ง คนรถคนของหน่อยมันแห้งเลยคนคุยหน่อย นะครับ ใช่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใจหลายอยู่ เพราะว่ามันต้องเป็น
หนักมากเลย
ยาฆ่าเชื้อนะครับ
แดดแดดเป็นจะจี้ใหม่เลย
ที่เอาความจี้เมื่อกี้นะ
ฮะ
เอาความเมื่อกี้นะ
ปลาเกนแตกเลยคุณแม่
นิกกี้เปลี่ยนเกิดป่ะนี่นิกกี้
ดีได้ล่ะ
แม่ เมื่อเมื่อขนขืนเมื่อนั้นเชื่อว่า ผมหนุ่มโบดเปียเปียเข้าเนี่ยผมหนุ่มโบดหนุ่มเหมือนไม่คิง พอเนี่ยลงมาพักสี่เที่ยวเขาจะลงมาหายใจบ่ออกมันหลายแห้งมันห้อนพ่อมือนั่น
มันเอา
เกือบใจขาดแล้วนะ
มันเข้าห้อนมัน
มันห้อนเอา ว่าเอาห้อนหยังล่ะหำตรง กล้องว่าอยู่นี่มีลูกให้บอกร้านดี
โอ้ยแต่ลูกจะคล้องกับบอกในร้านร้านแล้ว โอ้เปียกไปแล้ว ผู้ใดล่ะนั่น
เก็บที่โพนะครับกรุณาเก็บที่โพครับ
แอดมินสองคนหนึ่งสอง
ไอ้น้อยโทรมาบริจาคกันวะเดี๋ยวเด้อขออนุญาตนะครับเด้อ เอา พวกกาผัดพริกเกียง ไม่ยืนพี่แม่ยังมอง
โบสแลม เคยเบิ่งบอมือ ช่วยกันพี่น้องคนละใหม่คนละมือ แป๊บเดียวเบิร์ด มาตอนเอาขึ้นคือนั่นแท้
มันต้องได้จัดเลี้ยงเนี่ย
บ่
เออ
มันเลี้ยงมันบ่ได้ง่ายปานนั้นดิ โอ้ยสามคนแม่กิ้งชั่วโมงนี้ ครับ อะไรนะฮะ
ว่าเราอะไรพวก
บอกตาม
หมดแล้วครับพี่น้อง
หมดแล้วไม่เหลืออีกสองพัน
สุดยอดครับผมของหลายแห้ง
เต็มรถแล้วเนี่ยขอบคุณครับผม
นี่ครับดึงไว้ให้
พี่น้อง
เอาหัวเด้อหัวหัว
ใจเกินอยู่
ยังไม่หมดยังไม่หมด
พอเลี้ยงเลี้ยงกันง่ายครับผมมีคนไม่เลี้ยง ขอบคุณครับขอบคุณ
ผู้ใดมามัน
ทุกๆยอดบริจาคครับซึ่งเป็น ซึ่งเป็นทรัพย์ซึ่งเป็นสินครับ ขอบคุณครับ
น้ำอะไรลูก
ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆด้วยครับให้ได้ขึ้นกัน ให้ได้ขึ้นสิทองพันเท่าครับ
เอาผู้ใด
ขอบคุณครับ
ทุกคนมาเก็บภาพกันครับ